พยัญชนะของภาษาดัตช์มี ยี่สิบหก ตัว พยัญชนะตัวแรกตัว R ออกเสียงเป็นสระอะกับสระอา ถ้าเขียนตัวเดียวออกเสียงสระอะ แต่ถ้าเขียนสองตัว R R ออกเสียงเป็นสระอา เสียงยาวหน่อย ตัวที่สองคือตัว B ออกเสียงเป็นบอใบไม้ แล้วก็ตัว C ออกเสียงเป็นตัวคล้ายตัว S บางทีก็คล้ายตัว K กา ตัว D ออกเสียงเหมือนดอเด็ก ตัวต่อไปคือตัว A ออกเสียงเป็นสระแอ ถ้าเขียนตัวเดียว ถ้าเขียนสองตัว A A จะออกเสียงเป็นสระ A แล้วก็ตัวต่อไปคือตัว F ออกเสียงคล้ายกับ for fun K ตัว K มันจะต้องออกเสียง ตัว K ตัวอย่างเช่นคำว่า gek ที่แปลว่าบ้า ตัวต่อไปตัว H ออกเสียงเป็นตัวหอหีบ แล้วก็ตัวฮอนฮูก ตัวต่อไปเป็นตัว E ออกเสียงเป็นสระเอ ต่อไปก็คือตัว J ออกเสียงเป็นตัวยอยักษ์ แล้วก็ตัวต่อไปก็คือตัวกา กอไก่ ตัวต่อไปคือตัว L L ก็ออกเสียงเป็นลอลิง ตัวต่อไปเป็นตัว M M ก็คือมอม้า ตัวต่อไปตัว N N ออกเสียงเป็นนอหนู ตัวต่อไปเป็นตัวอ ถ้าเขียนตัวเดียวจะออกเสียงอ ถ้าเขียนสองตัวก็ออกเสียงเป็นตัว O ต่อไปก็เป็นตัว P ออกเสียงเป็นปอปลา พยัญชนะตัว Q คำว่า aquarium R ออกเสียงคล้ายกับรอเรือ ตัว S ก็จะออกเสียงคล้ายกับตัวซอโซ่ T ออกเสียงคล้ายกับตัวต่อเต่า ถ้าตัว T ตามหลังตัว E อย่างเช่นอยู่ในคำ politie ให้ออกเสียงเป็นตัว S ในคำว่า station ต่อไปคือตัว U มันจะออกเสียงเหมือนกับว่าออ่างวอแหวนควบกันอยู่ U แต่ว่าพูดเร็วๆนะคะคือ U เช่นคำว่า dank u wel dank u wel แปลว่าขอบคุณค่ะ ตัว V ออกเสียงเหมือนกับตัวฟอฝาแล้วก็ฟอฟัน พยัญชนะตัวต่อไปคือตัว V ออกเสียงเหมือนวอแหวน ต่อไปคือตัว X ออกเสียงคล้ายกับตัวโซโซ ตัวต่อไปก็คือตัวเรียกกันทั่วไปว่า Griekse I ออกเสียงคล้ายกับตัวสระอิ บางครั้งก็ออกเสียงคล้ายกับตัวยอยักษ์ พยัญชนะตัวสุดท้ายคือตัว Z ออกเสียงคล้ายซอโซ แต่เสียงเน้นๆหน่อย Z Z